เบานะครับ
ค่ะพี่เดชโดนไก่ย่าง
อืม
พี่เดชโดนไก่ย่างจริงๆ
ระวังไม้นะครับพี่ลินระวังไม้เออข้างๆน่ะไอพี่พร
มันไม่ เป็นเลยอ่ะ
พี่พรหักหักให้เอเดนด้วยนั่นน่ะ
เอเดนหามแล้ว
เหลือแต่พี่ลินใช่ไหม
ยังล่ะ กายหมอกับพี่อ่ะนี่มาหาไม่ได้
นี่มันเป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นะนี่นี่นี่เนื้อไก่นะไม่ใช่ไอ้นี่นะเป็นเนื้อแบบอร่อยด้วยเห็นไหม
หาไหมมาหาให้
ชอบกินเนื้อ
นี่เนื้อไก่นะครับที่เรากินนี่
ผมชอบกินเนื้อ
ใช่มันเป็นเนื้อไก่ไม่ใช่หนังไก่นะครับเป็นเนื้อนี่
ชอบ
เนื้อไก่ล้วนๆเลย
มาพี่ละมาเดี๋ยวหาหาให้
ไม่ค่ะ
เห็นไหมเนื้อไก่ พี่ลินหักให้พี่ลิน
ทุกคนคนรู้ว่ามา
นี่ไง
เราต้องมาหาที่โคที่รถติด
ทำไมพี่น่าไม่กินข้าวเหนียวครับ
อืม
เอเดนได้กินข้าวเหนียวเหมือนกัน
ที่นี่มีไก่ย่างรถติดด้วย
อืมไก่ย่างรถติดครับ
ไก่ย่างรถติด
ไม่เอาข้าวเหนียวเหรอ
ไก่ย่างรถติด
อืม
เอาเอาไหม
มันจะโดนรถติดเฮ้ย
เปิดให้
มันจะโดนรถชน
เฮ้ย ชนข้างซ้ายเออ
ชนข้างขวา
เออ
ชนตรงไป
อืม
เออ
ชนตรง ชนตรงหางหางขาด
ระวังนะ
โอ้ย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 
ขาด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 ชนตรงพิธี
อืม
เอออืมไม่ชนหรอกเรามียันดี
มันถือไว้ตรงนี้จะได้ไม่หมด
เรามีพระดี
ไหนขอดูนี้
นี่ไงไปแล้วไปแล้วรถไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ได้